เปิดวาร์ปแฟนใหม่ขวัญอุษามณีหนุ่มภายใต้หน้ากากทักซิโดหลังจากที่ออกมาบอกใบ้ให้พิธีกรสามแซ่บอย่างหนุ่มกรรชัยชมพู่ อารยาและแอฟ ทักษอรได้รู้ถึงตัวตนของหวานใจคนใหม่ของขวัญอุษามณีนางเอกคนดังว่าแฟนใหม่ของขวัญอุษามณีเป็นคนดีภายใต้หน้ากากทักซิโดของขวัญงานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับตามสืบอย่างเร่งด่วนว่าหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นใครทว่าไม่มีอะไรที่ปิดบังสายตาของหนุ่มกรรชัยไปได้เพราะระหว่างที่อัดรายการเทปนี้อยู่นั้นจู่ๆหนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดมือถือของตนเองพร้อมค้นหาบางอย่างก่อนที่จะยื่นไปตรงหน้าขวัญแล้วถามกลับว่าผู้ชายคนนี้ใช่ไหมที่เป็นแฟนปัจจุบันของขวัญอุษามณีซึ่งหลังจากที่นางเอกสาววัย 33 ปีได้เห็นภาพที่หนุ่มกรรชัยได้ส่งให้ดูก็ถึงกับตกใจอย่างมากพร้อมถามกลับว่าพี่รู้ได้ยังไงเพื่อไม่ให้เป็นปริศนานานเกินไปล่าสุดมีการเปิดวาร์ปแฟนขวัญคนใหม่แล้วว่าหวานใจคนใหม่ของขวัญอุษามณีก็คือว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอีกทั้งเมื่อไปสำรวจในอินสตาแกรมของนางเอกสาวก็พบว่ามีภาพตอนที่ขวัญเดินทางไปรับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความซึ่งในภาพจะเห็นว่ามีหนุ่มใส่ชุดสีกากียืนอยู่ข้างๆตลอดเวลาเมื่อเทียบภาพดูก็พบว่ามีความใกล้เคียงกับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจริงๆโดยนอกจากภาพหมู่แล้วยังเป็นที่น่าสังเกตว่าขวัญเองยังได้มีการโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับอีกฝ่ายในอินสตาแกรมอีกด้วยซึ่งเมื่อลองนำภาพตำแหน่งหน้าที่การงานของเจ้าตัวมารวมกับคำบอกใบ้ของนักแสดงสาวที่ว่าฝ่ายชายไม่ใช่ตำรวจหรือข้าราชการแต่รักในความยุติธรรมแล้วก็ต้องถือว่าตรงกับคำใบ้ไม่น้อยสำหรับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ได้รับการแต่งตั้งจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2562 ก่อนที่ผ่านมาเจ้าตัวจะปรากฏเป็นข่าวที่เกี่ยวกับสายงานของตนเองออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่ข้อมูลส่วนตัวไม่ค่อยจะปรากฏผ่านสื่อสักเท่าไหร่ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ